เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตัด mullet นะครับ mullet เนี่ยนะครับ เราจะต้องเปิดนะครับ อันนี้มันแล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าเขาอยากได้เป็นเปิดข้างรองสูงรองทรงกลางหรือว่าเป็นรองทรงต่ำนะครับแล้วแต่เขานะครับ อันนี้ก็คือลูกค้า request มาว่าอยากเป็นรองทรงกลางนะครับเนาะ เป็นรองทรงกลางแล้วก็เป็น mullet นะครับ ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้หวีกักไปเลยนะ ใช้หวีกักไปรองทรงต่ำอยู่ตรงนี้ ไถขึ้นไปเลยนะครับกักไว้นะ กักแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ไป หามุมขมับให้เจอก่อนนะครับเนี่ย ใส่ขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับเปิดขึ้นไปเลยนะครับ หวีต้องกักไว้ตลอดนะครับเนาะแล้วก็ทีนี้หน้าปัตเตอร์เลียนกับหน้าหวีจะต้องเริ่มเฉียงละ เนาะเฉียงเข้าไปอย่างนี้เปิดขึ้นไป ตอนเข้าไป ตอนเข้าไปนะครับ จะเป็น1 2นะครับเวลาเปิดเนี่ยต้อง ขึ้นไปแบบเด็ดขาดเลยนะครับแบบก็คือแบบให้มันแบบเข้าไป 100% เลยเนาะอันนี้ก็กักไว้หลังหูนะครับ กักไว้ช่วงหลังหูนะครับเอาอันนี้เป็นไกด์นะ แล้วก็คอนขึ้นไปแต่แคงให้ไม่ได้ประมาณ2 ฟันนะครับเนี่ย ประมาณ2 ฟันแล้วก็คอนขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ ตรง mullet ให้มันได้ประมาณนี้ถ้าลูกค้าอยากขยับขึ้นอีกก็ค่อย ค่อยแต่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสรุปแล้วการเปิดทรง mullet นะครับดูนะครับ1 2 3แล้วก็กักไว้4ตะแคงเข้าไปอย่างนี้จบ อันนี้ก็ไล่เงาเบอร์1ได้เลยเนาะแล้วเวลาไล่เงาเวลาเปิดทรงนะครับเนี่ยพยายามทำให้เงามันเป็นอย่างนี้ เรามาสะบัดเบอร์1นี้คือเชื่อมเลยเนาะเพราะว่าเงาตรงนี้มันขาวไปแล้ว ตรงนี้มันยังดำอยู่ถ้าสะบัดเบอร์1ไปปั๊บเชื่อมเลยเรียบร้อย งานก็จะดีเนาะดังนั้นเปิดทรงให้ดีตั้งแต่ที่แรกนะครับเนาะพยายามย้ำพยายามเน้นให้ได้ ประมาณนี้ได้ไหม ครับเนาะโอเค